อืม
เกิดมาก็ต้องตายจากกันใช่ไหม
อืม
บางคนก็อายุยังน้อยก็ตาย ก็ก็สิ้นชีวิตใช่ไหม
โอ้ใช่ ร่างกายที่เป็นผู้ตายแล้วเนี่ย มันเสื่อมมันเน่ามันเป็นอย่างไร แม่พระและผู้รู้ พาเรามาดู พาเรามาเห็นพาเรามาสัมผัสด้วยตัวเอง
บางคนก็แก่แล้วถึงตาย
โอ
ซึ่ง้เป็นสถานที่ส่งร่างกายกลับสู่ธรรมชาติ
อืมมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากี่ครั้งแล้ว
สามสี่ครั้งแล้ว
สามถึงสี่ครั้งแล้ว
แม่น ลูกชายของแม่พาเอง
เอาเหรอ
แม่นผู้ที่จากไปเนาะแท้ๆของแม่พา
ลูกของท่านเลยจริงๆอะเหรอครับ
เขาจากไปแต่ตอนอายุ 25 ปี
โอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้หนึ่งบดินทร์อยู่ที่ศาลาสุขสบาย โอ้โหแค่ชื่อก็สุขสบายเลยถูกไหมครับ สงบร่มเย็นตั้งแต่ที่ก้าวแรกเข้ามาที่นี่เลย แต่สุขสบายเพราะอะไรทำไมเราถึงรู้สึกเย็นแบบนั้น มันมีเหตุผลมากมายครับคุณผู้ชมครับ และผมเนี่ยเป็นเหมือนแขก แขกที่มาโดยที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสสถานที่แห่งนี้มีไว้เพื่ออะไรสำคัญอย่างไร แต่สัมผัสได้จากใจคือ สงบร่มเย็นและเบาสบายจริง ๆ และผมจะพาทุกคุณผู้ชมเนะครับ มาลองฟังดูว่าที่นี่หมายถึงอะไร และเขาใช้ทำอะไร ถึงได้สุขสงบร่มเย็นและเบาสบายขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณไอกันว่า สถานที่แห่งนี้ที่เราสัมผัสได้ถึงความร่มเย็นสบายกายสบายใจ จนตั้งชื่อว่าศาลาสุขสบายแดนสงบ มีที่มาที่ไปยังไงครับคุณไอครับ
โดยสำหรับศาลาสุขสบายหลังนี้เนาะมีที่มาที่ไปเกิดมาจากแม่พาเมตตาเนาะเป็นผู้นำพาสร้าง
อืม
เพราะว่าแม่พาเมตตาเองก็เห็นว่าเฮาทั้งหลายอยู่นำกันเนี่ยจำนวนหลายร้อยชีวิต
อืม
แล้วถ้าว่าผู้หนึ่งต้องเบิดลมหายใจ
ครับ
เฮาก็บ่มีสถานที่รองรับ ด้วยความเมตตาของแม่พาเนาะต้องมีทุกสิ่งที่ต้องให้ด้วยความสะดวกสบายแก่ผู้ที่อยู่ประจำก็เลยได้เกิดศาลาสุขสบายหลังนี้ขึ้นมา เพื่อรองรับสำหรับผู้ที่ใจขาดแล้ว แม่นจะได้เอามาไว้อยู่ที่นี่เนาะเพื่อหยังเพื่อบำเพ็ญบุญเพื่อส่งบุญให้กัน ในเมื่อใจขาด
อ๋อ อ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชาวไทยอาจจะทำความเข้าใจไปตามๆกัน แต่ชาวสปปลาวน่าจะฟังเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น ผมขออนุญาตเบรกเพื่อขยายความอีกนิดหนึ่งว่า คุณผู้ชมครับสถานธรรมแห่งนี้เนี่ยเขามีอ่าผู้คนมาอาศัยปฏิบัติธรรมอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยถูกไหมเหมือนกับที่
แล้ว
พี่ต้นหอม
ด้วยหอ
หน้าสวยเหมือนกับดาราไทยที่ต้นหอมเนี่ยพี่บัวหอมนะมาปลูกบ้านแล้วมีหลาย
ด้วย
ๆ ท่านเนี่ยปลูกบ้านเหมือนกันเนี่ยคือเราก็เหมือนกับใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยกัน ก็เลยอาจจะมีแน่นอนละเหตุการณ์หนึ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเดินทางมาถึงอ๋อผมเข้าใจละทำไมถึงใช้คำว่าแดนสงบอ๋อทุกคนครับมีโอกาสที่จะสิ้นใจที่นี่ เสียชีวิตที่นี่
แม่นแล้ว
ท่านแม่พระท่านมองไปไกลกว่านั้นแล้วอะ
แม่
หมายหมายถึงว่าคนเรา
มอง อืม
เกิดมาก็ต้อง ตายจากกันใช่ไหม
อืม
บางคนก็อายุยังน้อยก็ตาย ก็ก็สิ้นชีวิตใช่ไหม
โอ้ใช่
บางคนก็แก่แล้วถึงตาย
โอ้
ซึ่งเป็นสถานที่ส่งร่างกายกลับสู่ธรรมชาติ
อืม ความตายครับ พี่บัวหอมกำลังบอกว่า ผมลึกๆผมก็ไปคิดถึงเรื่องนู้นนะว่าเออผู้มีอายุเนาะแต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีอายุนะถูกไหมเพราะความตายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแม่ท่านแม่พระท่านท่านมองขาดไปแล้ว ท่านจึงให้เตรียมสถานที่แห่งนี้ไว้ แล้วเราญาติธรรมทุกคนก็มาส่งบุญร่วมกันอย่างนี้แหละครับคุณไอ
แม่นแล้ว คือ
นั่งนั่งในนี้เหรอครับ
นั่งอยู่ในนี้เลย
ประกอบศาสนพิธีเบื้องต้นในนี้
แม่น
หรือว่าจนถึงขั้นตอนทุกขั้นตอนเลย
ขั้นตอนทุกขั้นตอน แต่ว่าเขาจะเอาปาไว้เพียงสองสามวันเนาะแล้วแต่ผู้หนึ่งสามวันหาวันเจ็ดวันเขาก็จะบำเพ็ญบุญให้กันมานอนเฝ้า แล้วก็มีการไหว้พระภาวนาทรงบุญให้ผู้จากไปแล้ว
มันเลยไม่แปลกเลยที่ผมรู้สึกเหมือนมันเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย
ที่สำคัญก็คือเอาไว้ให้ผู้ฝึกปฏิบัตินี้ได้พิจารณาถึงร่างกายสังขารนี้เมื่อเวลาล่วงเลยไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนาะร่างกายก็จะเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ
โอ้โหขนลุกครับคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเพราะเสื้อมันบังอยู่ขนลุกเพราะอะไรฮะที่บัวหอมพูดถึงคือความเป็นจริงเนาะมันคือการสอนอย่างหนึ่งคือหลักสูตรหนึ่งเลยว่างั้นเถอะ เพราะถ้าเป็นภาษาธรรมผมอาจจะความรู้เล็กๆน้อยๆนะแต่ผมนึกขึ้นได้คือมรณานุสติไงครับทุกคนครับ คือความตายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นอกจากคุณไปนั่งปฏิบัติ นั่งศึกษาธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้วเนี่ย ความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือความตาย ความตายที่เกิดขึ้นคุณต้องนี่แหละคือความตายที่เกิดขึ้นกับพวกเราที่อยู่ด้วยกันสองที่ปู่หอมก็เลยบอกว่า ร่างกายที่เป็นผู้ตายแล้วเนี่ย มันเสื่อมมันเน่ามันเป็นอย่างไร แม่พระและผู้รู้ พาเรามาดูพาเรามาเห็นพาเรามาสัมผัสด้วยตัวเอง ที่นี่เลย
แม่นแล้ว
เพราะมันคือความจริง
มันคือความจริง
ความจริงที่เขาหลีกเลี่ยงบ่ได้
ความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ โอ้โหวันนี้ ทุกคนครับ มันมันจึ๊กมาก คุณไอเราเราทำแบบนี้มากี่ปีแล้ว ที่มีคนเสียชีวิตแล้วก็มีมีสถานที่แห่งนี้อยู่แบบนี้ครับ มากี่ปีแล้ว
โดยศาลาหลังนี้นี่สร้างมาแต่ปี 2020
2020 ตอนนี้ 2025
ได้
สี่เข้าสู่ 5 ปี
ห้าปีแล้ว
เกือบ 5 ปีแล้ว
แล้วก็ได้ใช้งานแล้ว
ใช้งานแล้วมากี่ ขออนุญาตด้วยความเคารพทุกท่านนะครับ วิญญาณทุกท่านนะครับด้วยความอยากรู้เฉยๆ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากี่ครั้งแล้ว
สามสี่ครั้งแล้ว
สามถึงสี่ครั้งแล้ว
แม่นลูกชายของแม่พาเอง
เอาเหรอ
แม่นผู้ที่จากไปเนาะ
ลูกของท่านเลยจริงๆอะเหรอครับ
เขาจากไปแต่ตอนอายุ 25 ปี
โอ้
แม่พาเองก็ได้พามาบำเพ็ญบุญอยู่ที่นี่เป็นคนแรก
ส่วนคนเฮาตายแล้วเนาะ เผาแล้ว เหลือแต่กระดูก เอากระดูกส่งคืนให้ธรรมชาติอยู่นี่แหละ เป็นส้างอยู่ในหั้น มีสี่ส้าง
ตอนนี้มีสี่
สี่ส้าง สี่บ่อ เป็น
บ่อ
ขุดลงประมาณ 5 เมตร แล้วก็เอาบ่งบ่อลง ลง ลง ลงเรียงกัน ตอนพ่อจากไป เอาคุณพ่อมาไว้ส้างที่แรก
ครับ
ตอนลูกชายจากไปก็ส้างที่สอง คืออยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าแม่พามีบ้านหลายหลัง
ครับ
แต่หลังที่แม่พาจะอยู่จริงๆ คือหลังสุดท้าย
คือหลังสุดท้ายคือหลังนี้ โอ้โห
แม่น
คือ
เตรียมความพร้อม
สิ่งที่อยู่ในหัวผมหลายอย่างมาก หนึ่งในนั้นคือผมจะบอกว่า นี่คือ เชื่อว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันได้แหละ ไม่มีใครคิดไม่ได้หรอก แต่อย่างหนึ่งท่านทำเป็นตัวอย่างแล้วว่า เราทุกคนต้องไปถึงวันนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมครับ แต่สิ่งสำคัญกว่าการที่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปถึงวันนั้น คือการเตรียมตัวตาย คุณเตรียมตัวอย่างไร และความตายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แม้แต่วันนี้ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่ได้มั่นใจ ไม่ได้บอกทุกคนว่าผมชัวร์แน่นอนว่าพรุ่งนี้ของผมจะมีอยู่จริง ถูกไหมฮะ มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือที่ผ่านมาทุกวันทุกวัน รวมถึงวันนี้ ณ ขณะนี้ ปัจจุบันนี้ เราทำดีที่สุดแล้วหรือยัง โดยเฉพาะการรู้จักตัวเอง การค้นหาตัวเองจนเจอ
ฮู้ตัวเอง เห็นตัวเอง
และสุดท้าย
เข้าถึงตัวเอง
เข้าถึงตัวเองสำคัญที่สุดเลย เพื่อจะได้ให้เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น เพราะโลกใบนี้ไม่สงบเพราะการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองครับ โอ้โห คุณไอ เมื่อกี้ผมถามว่าทำมากี่ปี โอ้ เราได้คำตอบที่ละเอียดลึกซึ้งมาก มาในวันนี้ คุณไอมีอะไรจะเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ดูได้ฟังไปด้วยกันไหมครับ สำหรับดินแดนพื้นที่มีทั้งความสงบร่มเย็น แล้วก็การให้ความสุขสบายใจแบบยั่งยืนที่เกิดขึ้นกับศิษยานุศิษย์ทุกคน ทายาททุกคน รวมถึงหลายๆ คนที่กำลังชมอยู่ แล้วในวันข้างหน้าทุกคนจะต้องเดินเข้ามา คุณไออยากจะบอกอะไรกับทุกคนมากมายกว่านี้ไหม
ไอเองก็อยากฝากเนาะ เพราะว่าเฮามีแม่พาเมตตาเป็นผู้นำพา แม่พาเมตตาเองก็บอกว่า ชีวิตของเฮาเมื่อสุดท้ายก็คือต้องจากกัน หมดลมหายใจก็คือจบ ทุกคนอยู่รอถ้าวันนำกันหมด แล้วเวลาที่เฮายังมีลมหายใจ เฮาฮีบฟ้าว ฟ้าวสร้างเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่ประเสริฐเลิศยิ่ง
ครับ
สิ่งที่เฮาจะได้เพิ่งตลอดไป ก็คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
สำหรับทุกๆ คนเลย
ทุกคนเลย
ทุกๆ ชีวิตเลย
ไม่มีเพศ อายุ และไม่มีเชื้อชาติใดๆ เหมือนกันหมด
แม่นเพราะว่าการปฏิบัติธรรมนี่แม่นปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรมชาติฮู้อยู่ในโตของเฮา
ครับ
ຫຼາຍຄົນອາດຈະບໍ່ຮູ້ ບໍ່ເຂົ້າໃຈໃນເລື່ອງທຳມະຊາດຮູ້
ยอมรับเลยว่าไม่รู้เลย
ການປະຕິບັດທຳນີ້ຕ້ອງແມ່ນໃຫ້ໄດ້ແຕ່ຄວາມສະຫງົບຢ່າງດຽວ ໃຫ້ໄດ້ຄວາມສຸກ ໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນສິ່งນີ້ ແຕ່ສະຖານທຳທີ່ນີ້ມີແມ່ພະເມດຕາບອກວ່າ ການປະຕິບັດທຳແມ່ນປະຕິບັດເຂົ້າເຖິງທຳມະຊາດຮູ້ຢູ່ໃນໂຕຂອງເຮົາ. ເມື່ອເຮົາໄດ້ທຳມະຊາດຮູ້ໃນໂຕເຮົາແລ້ວ ທຳມະຊາດຮູ້ຈະມາຊ່ວຍເຮົາເອງ ຈະມາຈັດສັນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໃຫ້ ຊີວິດຈະດີເຢັນເປັນສຸກໃນຕອນຍັງມີຊີວິດຢູ່. ຖ້າເບິດລົມຫາຍໃຈໄປ ແນ່ນອນ ທຳມະຊາດຮູ້ດີໆຂອງເຮົາກໍຕ້ອງໄປບ່ອນທີ່ດີແນ່ນອນ.
ครับ โอ้โห คือผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่บอกแทนคุณผู้ชมหลายๆ คนที่กำลังชมอยู่เลยว่า เราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย เราก็เคยฟังธรรม เคยเข้าไปวัด เคยเข้าไปนู่นไปนี่ แต่เราไม่เคยรู้อะไรที่มันลึกซึ้งและละเอียดไปกว่านี้เลย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าวันเนี้ยมันมากกว่าคำว่าโชคดีอะคุณผู้ชมครับ เราเดินเข้ามาถึงสถานที่แห่งนี้ได้เนี่ย มันมาด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ แต่รู้แค่ว่าเรามาถึงแล้ว เรามีโอกาสมาอยู่ที่นี่แล้ว เรามีโอกาสได้มาสัมผัสแล้ว ผมจึงเลือกที่จะมาถ่ายทอดสื่อสารให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันทั่วโลกว่า ผมไม่อยากเก็บเรื่องราวดีๆ แบบนี้ไว้เพียงแค่คนเดียว หรือแค่คนรอบข้างผมเท่านั้น คุณผู้ชมที่ผมรักทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะฮะ สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งครับ และผมมั่นใจว่าผมอาจจะไม่ได้ฟังคำพูดนี้จากท่านแม่พระผู้รู้โดยตรง แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมพูดไม่ผิด ธรรมะไม่ใช่ของท่าน ธรรมะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งครับ แต่ธรรมะเป็นสิ่งที่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงได้เหมือนกันหมด แต่อยู่ที่ว่าเราต่างหากให้โอกาสตัวเองเข้าถึงมันหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าถึงตัวเอง การรู้จักตัวเอง การค้นหาตัวเอง และจนถึงสุดท้ายคือการรู้จักตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะ แต่วิธีการผมอาจจะไม่ใช่ผู้รู้ที่จะอธิบายได้ ทุกคนต้องมาที่นี่เอง และที่สำคัญ ทุกคนรู้ไหมว่า คุณผู้ชมและผมทุกคนไม่มีความร่ำความรวย อายุ เพศ วรรณะใดๆ ทั้งสิ้น มาที่นี่หรือจะไปที่ตากฟ้านครสวรรค์ก็ตาม ฟรีหมดทุกอย่างครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการเรียกเก็บ ไม่มีการร้องขอ ไม่มีการเรียกบริจาคเงินใดๆ ทั้งสิ้น ที่นี่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัจจัยขนาดนั้น แต่ให้ความสำคัญกับการค้นหาตัวเองของคุณผู้ชมนั่นแหละฮะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากพ้นทุกข์ หรืออยากประสบความสำเร็จในชีวิต ลองมาค้นหาเหมือนที่ผมและหลายๆ คนสัมผัสได้ แล้วก็เกิดผลลัพธ์แล้วจริงๆ เรื่องแบบนี้มาพูดมาเล่ามันเชื่อไม่ได้หรอกครับ คุณต้องมาด้วยตัวเอง ผมยืนยันว่าคุณต้องมาด้วยเอง เหมือนผมและคณะเดินทางมาที่ สปป.ลาว ด้วยตัวเอง เพื่อถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนี่แหละครับ สำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆ แบบนี้ อยากให้เป็นประโยชน์สูงสุด ถ้าคุณเห็นแล้วเป็นประโยชน์ อย่าลืมคอมเมนต์ มีข้อซักถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์มานะฮะ หรือ อยากจะสอบถามอะไรเดี๋ยวเราให้เบอร์โทรนะครับ CG ให้เบอร์โทรไว้ และหวังว่าวันข้างหน้าหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์พร้อมด้วยญาติธรรมทุกคน จะได้มีโอกาสต้อนรับคุณผู้ชมที่หลัก 38 และที่ตากฟ้านครสวรรค์ครับ ขอให้ทุกคนสบายดีมีสุขตลอดไป มาค้นพบความจริงกันที่นี่ครับ สวัสดีครับสบายดี.